ัสบสวัสดีพี่น้องสุภุสคนเนาะวันนี้ห้าวศิภามาเก็บมะขอ่อเดี๋ยวเ้าวศิภาไปเก็บมะขออะ้อน้องเพื่อนเนาะมากบริษัทให้เบิรงเนาะเดี๋ยวเ้าวศิภาไปเก็บมะขอ่อนะไปเบิรงผพร้อมกันเลยและนี่ก็คือโกมมะขออะ้อนะที่เ้าวกำลังจะขึ้นมันมันไปลูกที่ว่ากินได้เนาะ กินได้พี่น้องบัวปิ้งย่างเดี๋ยวเาสิพามาเบิ่งนี่พี่น้องนี่มาขอพี่น้องเนี่ยคือกบมาขอเนาอมีลายเนาอนี่พูลมีลายเนาอพี่น้อง นี่เลยเนาะหนี่งักปิดเอาแบบนี้เนาะเข้าหอยหักนาเขา,า,ย,า,เขายังบบเป็นบรเวนเออเออน้ำน้ำมีน้ำเนาะพี่นนองน้ำใบแต่โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมากินให้เบิ้งเนาะลูกมันกินได้เด้อพี่เนอะ ยอ้อนมาเนเราจะมากินในเบิงเน,นาะึ้นกินอยู่ท้องก๊กเลยพี่น้องเลยนี่เนาะขาใบมันพี่น้องนี่ั้างในมันก็จะเป็นประมาณน,นี้เน,นาะยังไงกิน เขาขึ้นในมาเลยเลยพี่น้องบูว่าพี่น้องเห็นหรือเ่เห็นเนาะนี่ข้างในมันเป็นประมาณนี่ยข้ในมันลงเลยเนาะเปลือกมากกับกินไหนกันเนาะ ข้าตตำกินมันจะแสบเดี๋ยวข้าจีบไทยตอนกินเนาะตอนนี้ข้าคอเก็บก่อนโอเคไปโอ้ยแหล่แเลข้ากระไดหลายเติบนแะพี่น้อเนาะนี่เรื่องกระทงข้าวอืเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เบิ้งว่ามันลายไปทำไรเนาะทางถึงโอเคไปเบิ้งกันเลยนี่เนาะนี่เขาก็อยู่สูงเนาะน,นี่เดี๋ยวเราจะใส่เบิง้งเนาะในความันลายทำไรเนี่มันอาจจะจะสะท้อนแสงแล้วมันแนมอยากเห็นเนาะนี่ลายขนาดท้งนี้ก็มีพี่น้องลายเนาะมีลายเป็น ทางนั้นข้างในก็นจะเป็นหมู่บ้านเนาะเฮิรมันจะเป็นหมู่บ้านเอากระยานตกเนาะพี่น้องเนะาะมาแจกใครเบิ่องลายเนาะนี่มันจะเป็นหมู่บ้านเนะวาะว้าวอย่างสวยสุดงดงามเนาะเอาก็ได้บกรลายเนาะเอาเก็บมาก็ได้บกระกลายเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งเนาะนี่เก็บแป๊บเดียวเนาะ เนื่องจากเขาเก็บโอเคเดียรจะมาเก็บต่อเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บมาขอต่อทุกคนเนาะเนื่องจากว่าเขาใส่เวลาเก็บไปบักรุนดนหนึ่งเดียราจะมาให้เบิ่งพนว่ามันไหนไรถึงได้เนาะฮอนพี่นนองเคลือแตกเลยเดี๋ยวมาให้เบิ่งผนการเขาเก็บได้ นี่พี่น้องว้าวได้บุกไลน์หนึ่งว้าวน้อห้ <c oughs> องลางไหนพี่น้องเอ้ตัดเดียวเขาขคอโตไปเห็ดแจ่วจำกับมะข่ได้เลยพี่น้องโอเคไป นี่เนาะเฮาเก็บลงมาแล้วเฮ็ดแจวแล้วแจว <S <S มาๆๆแจวแล้วก็กินเก็บเขียวดิ <laughs> mà mà pin nóng mà là là... đi một khổ gần mừng chạy mừng không chào

เซรั่ยกดโอเคเนาะอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนี้ได้ฟรีน้องเด้อ